<laughs> ผมบอกคุณผู้ดูแล้วใช่ไหมว่าให้กด subscribe ช่องผมให้ถึง 40,000 sub ซึ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ได้กด subscribe ช่องผมคลิป How to Trade part หน้าก็อาจจะมาช้าแบบนี้แหละ โอเค ผมหยอกเล่น ซึ่งถ้าเอาตามความจริงที่ How to Trade มันมาช้าแบบนี้ เพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยผมติดธุระเยอะมากๆ ซึ่งผมก็ขอพูดก่อนเลยนะฮะว่าไทม์ไลน์ในคลิปนี้มันเป็นคลิปที่ดองนานมากๆ ซึ่งมันก็อาจจะมีบางช่วงบางตอนเนี่ยที่ rate ราคามันอาจจะไม่ตรงกับไทม์ไลน์ณปัจจุบัน อันนี้ต้องขอโทษด้วยเลยฮะ KawiP Shop ร้านบริการจำหน่ายตัวละคร Toilet Tower Defense ราคาย่องเบา เดี๋ยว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 ไม่ใช่ ร้านบริการจำหน่ายตัวละคร map Toilet Tower Defense แล้วก็ยังมีบริการจำหน่ายไก่ตัน map Blox Fruits ซึ่งเขาก็ได้มีพื้นที่สำหรับคนชอบเสี่ยงดวงกับบริการกล่องสุ่มตัวละคร ซึ่งเขาก็มีตัวละครให้เราสุ่มมากมายเลยฮะและที่สำคัญเลยคือกล่องสุ่มเพียงแค่ 1 บาทเท่านั้น และนอกจากนั้นเขายังมีบริการอื่นอีกมากมาย ก็สามารถไปตามกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยฮะก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีเรื่องจะมาประชาสัมพันธ์สักนิดนึงคือทางร้าน KawiP เนี่ยฮะจะมีกิจกรรมแจกเจ้า Hyper ซึ่งวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยนะฮะก็คือเพียงแค่เรามาใช้บริการหน้าเว็บของทางร้าน แล้วก็มาซื้อสินค้าชิ้นใดก็ได้ แล้วก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับเจ้า Hyper ไปแบบโคตร cool สุดๆ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของทางร้านหรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยฮะ วันนี้เราอยู่ใน How to Trade Toilet Tower Defense ใน part ที่ 4 แล้วก็อยู่กับผมเหมือนเดิมฮะ สมเทรดหน้าหล่อนี่มีอยู่ 25,000 เพชรจาก part ที่แล้วเลยนะ ก็เรียกได้ว่าผมเนี่ยเพิ่งกลับมาจากโคราชเลยนะฮะ เรียกได้ว่าไปเที่ยวมาสนุกมากๆเนี่ยมีคลิปมาฝากกันด้วยก็สามารถไปตามดูกันได้นะ
โอ้โหไปแล้วไปแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ Trade Plaza กันเลยนะฮะ ได้ข่าวว่าเขาเปลี่ยน map ใหม่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไงโอ้ก็เรียกได้ว่า map ใหม่นี้กว้างขึ้นเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูที่ Market Piece กันดีกว่านะว่าเปลี่ยนรูปแบบหรือเปล่า แล้วก็ใน Market Piece ตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะฮะแล้วก็มีตัวละครใหม่มาด้วยอัปเกรด Camera Spider ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วที่ผมดูตัวละครในตลาดเรียกได้ว่ามีแต่ตัวละครใช้งานทั้งนั้นเลยเนี่ยที่มีความต้องการมากขึ้นแล้วก็ขายแพงขึ้นมากๆ ซึ่งโดยปกติแล้วในคลิปก่อนๆผมได้ทำการไปซื้อตัวละครถูกๆจากคนในเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เอามาขายแพงๆตามราคาตลาดซึ่งผมก็มองว่าวิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ดีมากๆ แต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้นะฮะเรานั้นจะฟาร์มเพชรในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งปกติแล้วนะฮะเราจะหาซื้อตัวละครถูกๆจากคนในเซิร์ฟเวอร์แต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้เรานั้นจะไม่ได้เอาไปขายใน Market Piece แต่ว่าเราเนี่ยจะเอาไปขายเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นเงินจริงๆแทน สมมุติว่าเราขายเจ้า Green Laser ได้ในราคา 30 บาท ซึ่งเราก็จะเอาเงินที่ได้จากการขาย Green Laser ตรงนี้นะฮะไปซื้อเพชรที่กำลังเฟ้ออยู่ตอนนี้ สมมุติว่าเราซื้อเพชรใน rate 100เนี่ย30 บาทเราก็ได้มาทั้งหมด 3,000 เพชรเลยนะ จากปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราขาย Green Laser ใน Market Piece เนี่ยฮะมันก็จะได้ประมาณสัก 1,000 ถึง 1,200 gem แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้เจ้า Green Laser ตัวนี้ก็จะขายอยู่ที่ประมาณ 3,000 gem เลยนะ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะฮะเราจะมาลองทำเทคนิคนี้กันมาดูซิว่าผมสามารถทำได้ไหม และผมจะได้กำไรจากการทำเทคนิคนี้หรือเปล่า ก็สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะฮะเอาโอเคฮะก่อนอื่นเลยผมได้ AFK ในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเพื่อที่จะขายตัวละครที่เราไม่ได้ใช้ ซึ่งผม AFK ไปได้แป๊บเดียวนะครับผมก็มีเพชร 26,000 เพชรเลย และจากนั้นเกมก็อัปเดตอีกแล้วฮะโอ้โหไม่รู้ว่าเกมจะอัปเดตอะไรตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ ซึ่งพออัปเดตเสร็จนะฮะอยู่ทุกคนก็กลายเป็นเถ้าถ่านเฉยเลยฮะ ตัวดำเมี่ยงเลยอะไรวะเนี่ยต่อมาหลังที่ทุกคนกลับเป็นปกติแล้วผมก็มานั่งขายตัวละครแบบเดิมฮะเรียกว่ามีตัวละครไหนออกผมก็เติมกลับเข้าไปใหม่เลยฮะตอนนี้คืออยากเอาตัวละครที่ไม่ได้ใช้เนี่ยฮะขายไปให้มันหมดซึ่งผมก็ AFK อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นานมากๆครับจนตัวละครผมเนี่ยขายใกล้หมดแล้วและผมก็ได้เอา 1,100 gem มาหาแลกกับเจ้ากีเลเซอร์ซึ่งมันก็ดูว่าจะมีคนสนใจด้วยฮะหลังจากนั้นผมทำการซื้อขายกับพ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าเบคอนในราคา 1,100 gem แลกกับเจ้ากีเลเซอร์ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ผมเล็งเจ้ากีเลเซอร์เป็นหลักเนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่คนใช้งานกันอย่างมากต่อมาก็ได้มีพ่อหนุ่มหน้ามนคนสายเปย์ซึ่งเขาก็ได้มาซื้อเจ้า Toxic Upgrade Titan Cameraman ในราคา 99 gem แบบไปหมดเกลี้ยงเลยฮะต่อมาก็ได้มาซื้อเจ้าทีวีซานต้าในราคา 100 gem ซึ่งก็เรียกได้ว่าตัวละครนี้มันยังอยู่กับเราทุก part เลยฮะต่อมาผมก็เห็นคนขายเจ้ากีเลเซอร์ในราคา 1,200 gem ซึ่งผมก็ได้ลองกด trade เขาและผมก็ได้พิมพ์ไปว่า 1,100 เพชรสามารถแลกกับกีเลเซอร์ได้ไหมซึ่งก็ดูว่าเขาน่าจะสนใจหลังที่ทำการซื้อขายกันผมก็ได้มาขายเจ้า DJ Spingerman ตัวนี้ซึ่งผมเห็นว่ามันมีลายเซ็นของใครก็ไม่รู้ฮะแต่ว่าผมนั้นก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรผมก็เลยขายเป็นราคา 20 gem ต่อมาก็ได้มาไล่ซื้อเจ้ากีเลเซอร์ในราคา 1,200 gem เลยเรียกว่าในราคานี้เนี่ยผมเหมามาหมดเลยนะและผมก็เห็นว่าเจ้าเคียวน้ำแข็งเนี่ยก็มีคนต้องการกันมากเลยนะฮะเจ้าตัวนี้ผมก็ทำการจัดมาเลยฮะ1ตัวแล้วผมก็อดใจที่จะซื้อเจ้ากีเลเซอร์อีก1ตัวไม่ไหวฮะก็เลยซัดมาอีก1ตัวต่อมาก็ได้มาหาเจ้ากีเลเซอร์ในราคา 1,000 gem และมันก็ดูว่าผมน่าจะหาซื้อมันเยอะไปนะฮะเรียกได้ว่าตอนนี้ผมมีเจ้ากีเลเซอร์ประมาณ15ตัวแล้วก็เลยตอนนี้ฮะผมก็เหลือเพชรอยู่ที่ 8,000 เพชรซึ่งผมก็ได้มาซื้อเจ้าก๊อตเก่าในราคา 2,800 gem และผมก็ได้ซื้อมาแบบ2ตัวติดกันเลยฮะซึ่งผมก็เห็นว่าเพชรมันเหลือก็เลยมาซื้อเจ้าเคียวน้ำแข็งเพิ่มอีกตัวหนึ่งฮะ 1,150 gem แล้วผมก็ได้มาขายเจ้ากีเลเซอร์กับเคียวน้ำแข็งฮะซึ่งผมก็ลืมบอกไปเลยนะฮะว่าตอนนี้ผมมีเจ้ากีเลเซอร์ประมาณ15ตัวมีเจ้าเคียวน้ำแข็งนะฮะประมาณ3ตัวแล้วก็มีเจ้าก๊อตเก่าประมาณ2ตัวแล้วก็ยังมีเจ้าซานต้าทีวี8ตัวฮะซึ่งณไทม์ไลน์ตอนนี้เนี่ยเจ้ากีเลเซอร์จะตกอยู่ที่ตัวละประมาณ 35-20 บาทแล้วก็เจ้าเคียวน้ำแข็งจะตกอยู่ที่ตัวละประมาณ 25-15 บาทแล้วก็เจ้าก๊อตเก่าฮะจะตกอยู่ที่ตัวละประมาณ 60-40 บาทแล้วก็ตัวสุดท้ายฮะซานต้าทีวีจะตกที่ตัวละประมาณ5บาทซึ่งเราก็ใช้เพชรไปทั้งหมด 25,000 เพชรหรือเปลี่ยนเป็นเงินจริงๆประมาณ250 บาทซึ่งผมก็ลองคำนวณดูแล้วนะถ้าเกิดว่าเราขาย rate ที่สูงที่สุดเนี่ยฮะเราจะได้เงินกลับมาทั้งหมด770 บาทซึ่งภารกิจของเราในคลิปนี้ก็คือเราต้องขายตัวละครให้หมดซึ่งผมก็จะไปแปะเอาไว้ในกลุ่มซื้อขายต่างๆนานาบวกกับการไปขายใน YouTube ผมด้วยหลังที่โพสต์ขายไปแป๊บนึงก็มีลูกค้าคนแรกเข้ามาเลยฮะก็ซื้อเป็นเจ้าก๊อตเก่าในราคา40 บาทต่อมาผมได้กลับมาในเซิร์ฟเวอร์แล้วผมก็ได้มาซื้อเจ้าเคียวน้ำแข็งในราคา900 gem แล้วก็ได้มาขายเจ้ากีเลเซอร์ต่ออีก2ตัวต่อมาก็ได้มีลูกค้าคนหนึ่งได้มาซื้อเจ้าก๊อตเก่ากับซานต้าทีวีไปในราคา55 บาทต่อมาก็ได้ขายเจ้ากีเลเซอร์ไปอีก2ตัวต่อมาก็ได้มาซื้อตัวจากพ่อค้าพเนจรซึ่งพ่อค้าพเนจรก็ได้ก๊อตเก่ามา3ตัวในราคา60 บาทแต่เอ๊ะทำไมพ่อค้าพเนจรเก็บผม70ล่ะ
อ๋อจะครับอะไรอีกหนึ่งนะ
ต่อมาก็ได้มาขายเจ้ากีเลเซอร์กับเคียวน้ำแข็งแล้วก็ได้มาขายเจ้าซานต้าทีวี2ตัวตัวละ5บาทแล้วก็ได้มาขายเจ้ากีเลเซอร์2ตัวในราคา40บาทต่อมาก็ได้ขายเจ้ากีเลเซอร์ไปอีก2ตัวต่อมาก็ได้มี FC มาซื้อเจ้าซานต้าทีวีในราคา5บาทซึ่งเขาก็ได้แถมมาด้วย11 gem ขอบคุณมากๆฮะต่อมาก็ได้มีสาวน้อยหน้ามนคนหน้าจืดซึ่งเขาก็ได้มาซื้อเจ้ากีเลเซอร์2ตัวแล้วก็เคียวน้ำแข็งอีก1ตัวในราคา60บาทฮะต่อมาก็เจ้าก๊อตเก่าเลยก็เจ้าซานต้าทีวีในราคา55 15 บาท ซึ่งต่อมาก็ได้มีพ่อหนุ่มหน้ามนคนหัวเฟรนช์ฟรายซึ่งเขาก็ได้มาซื้อเจ้าก๊อตเก่ากับเจ้าเคียวน้ำแข็งไปในราคา 60 บาท ต่อมาก็ได้มีพ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำซึ่งเขาก็ได้เอาเจ้าก๊อตกระต่ายมาแลกกับเจ้ากีเลเซอร์ของผม ซึ่งผมเนี่ยก็งงเลยนะฮะว่าเจ้าก๊อตกระต่ายนี่มันไม่ดียังไงฮะมาแลกกับเจ้ากีเลเซอร์แบบนี้ แล้วก็ได้มาขายเจ้าซานต้าทีวีในราคา 5 บาท และก็ตามด้วยเจ้าก๊อตเก่ากับซานต้าทีวี แล้วก็ต่อมาก็ตามด้วยกีเลเซอร์ 20 บาท แล้วก็มีน้อง FC มาซื้อปิดท้าย 3 ตัวในราคา 70 บาทเลยฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆ ซึ่งในตอนนี้ฮะผมก็มีเงินอยู่ที่ 635 บาท ซึ่งผมก็จะเอาเงินตรงนี้นะฮะไปซื้อ rate เพชรที่กำลังเฟ้ออยู่ตอนนี้ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ให้พ่อค้าพเนจรนะฮะไปซื้อเพชรมาทั้งหมด 100,000 เพชร และ rate เพชรในตอนนี้ฮะจะอยู่ที่ประมาณ 115 เพชรต่อ 1 บาท ซึ่ง 635 บาทก็ได้เพชรกลับมาทั้งหมด 73,025 เพชร และก็เหมือนเดิมฮะผมก็ได้มาซื้อเพชรกับพ่อค้าพเนจร แต่เอ๊ะทำไมเป็น 74,500 ล่ะ
ต่อจะขอแถมให้นิดนึงเลยกันนะฮะ เอากำไรมาเยอะแล้ว
ซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมก็มี gem อยู่ที่ 75,000 gem แต่ว่าเป้าหมายในคลิปนี้นะฮะเราจะฟาร์มให้ถึง 100,000 gem และผมก็ได้มุ่งหน้าตรงไปที่ Trade Plaza และก็ได้เข้ามาที่ Market Place ซึ่งผมเห็นว่าเจ้าก๊อตเก่าตัวนี้มันขายในราคา 2,400 gem ซึ่งราคามันถูกมากก็เลยเหมามาเลยฮะ2ตัว ต่อมาก็ได้มาดูตัวละครในตลาดนะฮะซึ่งผมเห็นตัวละครหนึ่งที่น่าจะมากนั่นคือเจ้าไฮเปอร์ตัวนี้นั่นเองฮะซึ่งผมก็ไม่เห็นมาว่าไอ้เจ้าไฮเปอร์ตัวนี้มันขายได้ตัวละประมาณ 300กว่าบาทเลยนะ ต่อมาก็มาเลื่อนดูตัวละครใน Market Place เหมือนเดิม แล้วผมก็ได้จัดก๊อตเก่ามา 1 ตัวในราคาประมาณ 2,400 gem อีกแล้ว ต่อมาก็เจ้าเคียวน้ำแข็งฮะราคาประมาณ 1,000 gem แล้วก็ตามด้วยเจ้ากีเลเซอร์ฮะผมจัดมาแบบ 2 ตัวติดกันเลย แล้วก็จัดเคียวน้ำแข็งเพิ่มอีก 1 ตัว แล้วผมก็มาดูเจ้าไฮเปอร์อีกแล้วฮะ2จิต2ใจว่าจะซื้อมันดีไหม แล้วผมก็ตัดสินใจว่าไม่ซื้อดีกว่าฮะก็เลยมาซื้อเจ้าก๊อตเก่าในราคา 2,400 gem เหมือนเดิม ตัวต่อมาก็ซัดเหมือนเดิมฮะในราคา 2,450 gem ซึ่งผมก็ไล่ซื้อตัวละครไปจนผมเหลือเพชรอยู่ที่ 50,000 เพชร ซึ่งตัวละครที่ได้มาก็จะมีเจ้ากีเลเซอร์ 5 ตัว เจ้าก๊อตเก่าอีก 6 ตัว แล้วก็เจ้าเคียวน้ำแข็งอีก 4 ตัว ซึ่งเราก็จะไปขายเหมือนเดิมเลยฮะ แล้วก็ขายก๊อตเก่าอีกตัวหนึ่งผมก็ได้มุ่งตรงไปที่ Trade Plaza เพราะว่ามีคนหนึ่งฮะอยากซื้อไฮเปอร์ในราคา 300 ในเมื่อมันเป็นจังหวะกำไรแบบนี้ฮะก็รีบวิ่งไปที่ Market Place แล้วก็จัดเจ้าไฮเปอร์มาแบบไม่ลังเลเลยฮะ และจากนั้นก็ได้เจ้าไฮเปอร์มาขายในราคา 300 บาท และก็ตามด้วยเจ้าก๊อตเก่าอีกหนึ่งตัวฮะ 50 บาท ซึ่งต่อมาก็มีพ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าจืด ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปโกรธใครมา แต่ว่าเขามาเหมาตัวละครของผมทั้งหมดเลยฮะในราคา 300 บาท โอ้โห เรียกว่าพี่คนนี้ที่สุดยอดจริงฮะ โอ้โห โกรธใครมาหรือเปล่าเนี่ย แล้วเราก็จะไปซื้อเพชรจากพ่อค้าพเนจรใน rate 100 อีกแล้วฮะ ซึ่งทุกผู้ชมไม่ต้องตกใจนะว่าทำไม rate มันมีขึ้นลงขึ้นลง ซึ่งผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าทำไมมันถึงอยู่ๆก็ขึ้นอยู่ๆก็ลงนะฮะตรงนี้ ซึ่งเราก็ได้เพชรมาทั้งหมด 75,000 เพชรนะฮะในราคา 750 บาท ซึ่งผมก็แอบสงสัยเหมือนกันนะว่าทำไมพ่อค้าพเนจรคนนี้เขามีเพชรเยอะจัง หลังที่ซื้อเพชรจากพ่อค้าพเนจร ผมก็มีเพชรอยู่ที่ 101,500 เพชรไปที่เรียบร้อยแล้วฮะอู้หู ผมว่าจะแจกให้กับคนที่เดินมาหาผมนะฮะ ตอนนี้เราแจกไปทั้งหมด 15,000 ไม่ใช่สิ <laughs> 1,522 เพชรนะครับให้กับคนที่รู้จักผมนะ เฮ้ย มีใครจำผมได้ไหมคุณผู้ชม เฮ้ย ไม่มีใครรู้จักผมเลยว่ะ แย่ละ ไม่ดังพอ <laughs> ไม่ดังพอเหรอนี่ ตอนนี้ให้ยืนมาทั้งหมด 2 นาทีแล้วฮะ ยืนโบกไม้โบกมือแบบนี้ ไม่มีใครจับผมได้เลย เศร้าใจจังเลยเฮ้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 ย เฮ้ยหนุ่มน้อย หนุ่มน้อยคนนี้ อ้าว ไอผมก็คิดว่ารู้จัก เลยนะฮะยังคงยืนโบกไม้โบกมือฮะหา FC คนแรกที่รู้จักเราเนี่ยเอาไปเลย 1,522 เพชรเนี่ย <laughs> ให้ไปเลยฮะ ให้ฟรีเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย FC เฮ้ยผมมีแล้วลุงนี่คนนี้ ดีฮะใช่ป่ะ FC ผมนี่ไง AYU เนี่ยไปเลยฮะให้เลยฮะให้เลย ให้เลยน้องชายพี่ให้เลย FC ผมเมื่อกี้โอ้โหเรียบร้อยฮะ100,000 เพชรบุรีนี่ น้องชายคนนี้ฮะเดินมา FC โอ้โหโถส้วมดีเลยฮะผมให้เพชรปุ๊บน้องเขามีเพชรเลย FC โอ้โอเคเลยฮะนี่ฮะวันนี้มี hyper ด้วยโอ้โห add พี่ได้ไหมโอ้ได้เลยน้องชายพี่ได้เลยเองมาอย่างงี้พี่ add เองเลยโอเคท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละฮะแล้วก็อยากให้คลิปมาเร็วๆเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ถึง 40,000 sub กันด้วยนะฮะ <laughs> 50,000 sub ไปเลยก็ได้นะ